King the Land เป็นซีรีส์เกาหลีที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับกูวอนทายาทตระกูลของแชบอลที่ไม่สามารถทนกับรอยยิ้มอันจอมปลอมเหล่านั้นได้ เขาได้พบกับชอนซารัง ผู้ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มอันสดใสเสมอ แม้ในเวลาที่เธอไม่ต้องการ เนื่องจากลักษณะงานของเธอที่ต้องยิ้มแย้มสดใสอยู่เสมอ ทั้งคู่ต่างก็ตามหาวันที่มีความสุขที่ทำให้พวกเขาสามารถยิ้มออกมาได้จากใจอย่างแท้จริง โดยเรื่องราวของซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชม King the Land สโบท็อปมั่นคง รวดเร็ว ถอนได้จริง ชื่อนี้การันตีด้วยความไว้วางใจจากผู้ใช้มามากกว่า สิบ ปี ตอนที่สาม ความรู้สึกที่เรียกว่ารัก ณ ก่อนการสัมภาษณ์จะเริ่มไม่กี่นาที วารันสั่งให้ลูกน้องเอาสคริปต์มาสับเปลี่ยน การสัมภาษณ์รายการสดเริ่มขึ้น ซารังยิงคำถามเกี่ยวกับแม่ที่ใส่กูวอน สีหน้าของผู้ถามเปลี่ยนไปทันที หันมามองตาขวางใส่ซารัง ก่อนจะลุกขึ้นออกจากเซตด้วยสีหน้าไม่พอใจ แม่คือปมในใจ เขาคิดถึงผู้ที่จากไปแทบทุกวินาที แต่ยังดีที่ซารังแก้ไขสถานการณ์เอาไว้ได้ เธอเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่ ผ่านไปหลายนาที กูวอนก็กลับเข้ามาในเซตอีกครั้ง ด้วยท่าทางที่ใจเย็นลง เขาขอดูสคริปต์ในมือของซารัง ก่อนจะโยนมันทิ้งไป แล้วการสัมภาษณ์ก็จบลงด้วยดีจากฝีมือของซารังนั่นเอง โดยในวันต่อมาเป็นการถ่ายภาพนิ่งของทั้งคู่ ช่างภาพถึงกับกุมขมับ ถ่ายเป็นร้อยเป็นพันรูป กูวอนไม่ยิ้มสักรูป ลูกน้องหัวหน้าช่างภาพจึงเสนอว่า โฟโต้ช็อปรอยยิ้มให้ได้ โดยงานน่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ผู้กำกับขอเก็บภาพเพิ่มเติม ซารังกับกูวอนจึงลงเรือประมงไปส่งวัตถุดิบให้โรงแรมใช้ทำอาหาร ในระหว่างอยู่กลางทะเล เรือกลับพัง ในคืนนี้ทั้งสองเลยนอนพักที่โรงแรมบนเกาะ เกาะที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นั่นเอง เกาะแปลกประหลาดแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด บรรยากาศอันน่ากลัวเหลือเกิน เกาะวังเวงไม่น่าจะมีโรงแรมน่าจะมีผีซะมากกว่า ซารังเปิดไฟฉายบนไอโฟนเพื่อส่องนำทาง เดินไปยังที่พักที่แสงสลัวสลัวสามดวงอยู่ กูวอนหน้าเริ่มถอดสี แล้วเงาตะคุ่มตะคุ่มก็ปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้า นั่นมันผียายแก่ กูวอนถึงกับช็อกสลบเหมือดไป ที่แท้ในคุยนักคุยหนาว่าไม่กลัวผี เรื่องมันหนักขึ้นเมื่อซารังต้องแบกกูวอนไปที่โรงแรม ผีที่กูวอนเห็นที่แท้เป็นยายแก่เจ้าของโรงแรม ในคืนนั้นเอง ทั้งคู่ดื่มกันจนเมามายทำให้โมเมนต์ใกล้ชิดกัน ในรุ่งเช้าก็ไปพากันปั่นจักรยานเล่น พอถึงตอนคิดเงินนี่สิ ซารังโวยวายออกมาไม่หยุด นี่มันขูดรีดกันชัดๆ ยายแก่คิดค่าที่พักพร้อมอาหารและค่าเช่าจักรยานเป็นเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน วอน ซารังสวมบทแม่สาวนักต่อ จนยายแก่ยอมลดเหลือประมาณ สามแสนห้าหมื่น วอนอย่างไม่ค่อยพอใจนัก โดยในระหว่างนั่งเรือกลับกูวอนบ่นซารังไปเสียพลังงานต่อรองราคา จ่ายจ่ายไปซักก็จบแค่นั้นเอง โดยซารังเล่าว่าคุณย่าสอนเธอตั้งแต่เด็กให้รู้จักคุณค่าของเงิน ยิ่งเป็นการขูดรีดกันแบบนี้ ยิ่งไม่สมควรจะต้องจ่าย ทัศนคติของซารังทำให้กูวอนเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เมื่อกูวอนกลับมาที่บ้านก็โดนพ่อด่าซะจนยับ ทำให้พฤติกรรมไม่เหมาะสมตอนออกรายการสด แต่ทว่ากูวอนกลับมองพ่อด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แล้วพูดประโยคปริศนาออกมา ผมต้องรู้ความจริงเรื่องแม่ให้ได้ เมื่อพ่อได้ยินประโยคนี้ถึงกับเสียงอ่อนและรีบเดินจากไปทันที ปริศนาเรื่องแม่ของกูวอนมันคืออะไรกันแน่ โดยในขณะที่ซารังได้รับคำชื่นชมที่แก้ไขสถานการณ์ตอนออกรายการสด เธอจึงได้รับการโปรโมทให้ไปทำงานในโซน วี วี ไอ พี ของโรงแรม โดยหลังจากกลับมาจากการติดเกาะ กูวอนก็เอาซารังออกจากหัวไม่ได้เลย เอาแต่คิดถึงรอยยิ้มของเธอทั้งวัน เขาเริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง นี่มันใช่รักหรือเปล่านะ โดยในระหว่างที่กำลังงงๆกันอยู่นั้นกับความรู้สึกในคืนนั้นเอง กูวอนซื้อมาการองไปให้ซารัง แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือซารังกอดกันตัวกลมกับแฟนหนุ่มของเธอ แล้วตอนที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วย ขอบคุณครับ